อวยพรให้กำนันตุ๊กกำนันประยุทธ์พานทองนะครับและครอบครัวนะครับมีความสุขความเจริญนะครับมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับที่สิ่งสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาและขอให้เจริญเจริญยิ่งไปครับขอบคุณครับ
บุญใหญ่ กำนันคนดังจังหวัดระยองจัดงานวันเกิด โปรยลูกบอลบรรจุเงินสดมูลค่าร่วมล้านบาท มีชาวบ้านกว่า สามพัน คนแห่ร่วมงาน ท่ามกลางเสียงประทัดดังกึกก้องให้โลกรู้ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา นายประยุทธ์ พานทอง หรือกำนันตุ๊ก ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอแกลง จังหวัดระยองได้จัดงานครบรอบวันเกิด ห้าสิบห้า ปี ที่บ้านพัก ตำบลกองดิน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ซึ่งมีการประกาศ แจกทานนับล้านบาท มอบทุนการศึกษาให้กับทุกโรงเรียนในอำเภอแกลง พร้อมมอบถุงยังชีพให้กับคนชราคนพิการในพื้นที่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบริเวณลานด้านหน้าของบ้านกำนันตุ๊ก พบชาวบ้านกว่า สามพัน คน ทั้งผู้สูงอายุนักเรียนและประชาชนทั่วไป เดินทางมาร่วมงานจนเต็มไปด้วยผู้คน โดยมีการนำอาหารทั้งคาวหวานมาเลี้ยงจำนวนมาก แบบไม่อั้น ไม่ว่าจะเป็นหมูย่าง ไก่ย่าง ก๋วยเตี๋ยว ข้าวแกง ขนมจีน ผัดหมี่ และไอศกรีมสำหรับเด็กๆ นายประยุทธ์กล่าวว่าวันนี้เป็นการจัดงานวันเกิดครบรอบ ห้าสิบห้า ปี ซึ่งจัดติดต่อกันมาหลายปีแล้วโดยครั้งนี้ได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวนกว่า ห้าร้อย รูป มาเจริญพระพุทธมนต์ พร้อมทั้งจัดโรงทาน นำอาหารคุณภาพมาเลี้ยงพี่น้องประชาชนแบบไม่อั้น นอกจากนี้การโปรยทานที่แจกทานติดต่อกันมาทุกปี ปีนี้ได้มีแนวคิดจัดทำลูกโป่งยักษ์ขนาดใหญ่ บรรจุธนบัตรและเหรียญไว้ภายใน ลูกโป่งทั้ง แปด ลูกที่แขวนไว้บนโครงหลังคา และจุดประทัดที่ต่อกับลูกโป่งทั้ง แปด ลูก พอประทัดหมดก็จะไปติดกับลูกโป่ง ลูกโป่งก็จะระเบิดทำให้เงินที่อยู่ในลูกโป่งกระจายลงมาให้ทุกคนได้เก็บเงิน และยังมีการโปรยลูกบอลพลาสติกที่ใส่เงินไว้ภายใน รวมจำนวนเงินทั้งหมดที่แจกเป็นเงินกว่า หกแสน บาทนายประยุทธ์กล่าวอีกว่านอกจากนี้ยังมอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนและนักเรียนในพื้นที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง มอบถุงยังชีพให้กับคนชรา คนพิการในพื้นที่ และมอบเรือเหล็กให้กับหน่วยกู้ภัย พุทธศาสตร์สงเคราะห์ จุดเขาดินจำนวนหนึ่งลำ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้คนปฏิบัติงาน ได้มีไว้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไป จากนั้นนายประยุทธ์พร้อมภรรยาและบุตร รวมถึงผู้ร่วมงานที่เคารพนับถือ ได้ขึ้นเรือโดยใช้รถลากไปตามแนวลูกโป่งที่ห้อมล้อมด้วยประชาชนจำนวนกว่า สามพัน คน เพื่อจุดประทัดและโปรยลูกบอลพลาสติก หลังจากเริ่มจุดประทัดตรงลูกโป่งลูกแรก เสียงประทัดดังสนั่นติดต่อกันรวม สามสิบ นาที ลูกโป่งที่ตกลงมาครบทั้ง แปด ลูก ท่ามกลางประชาชนที่ไม่กลัวเสียงประทัด กรูเข้าไปเก็บเงินที่โปรยลงมา และมีหลายรายที่โชคดีได้แบงค์พันกลับบ้านไป
วันนี้ครบรอบ ห้าสิบห้า ปี ผมนายประยุทธ์ ปานทองนะครับกำนันตำบลกองดินผมมีความปลาบปลื้มปิติใจปีนี้ผมจัดเนี่ย ใหญ่กว่าปีที่แล้วแล้วก็ผมคิดว่าปีนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์อะไรยังขาดตกบกพร่องบ้างปีหน้าผมก็ขออาสา จัดใหม่จัดให้ใหญ่กว่านี้จัดให้สมบูรณ์กว่านี้ปีนี้ผมมอบทุนการศึกษาแสนห้าหมื่นแล้วผมก็มอบทานประมาณสี่แสนนะครับแล้วก็ยังสิ่งของผู้สูงอายุอีกสามสี่แสนผมมาเลี้ยงคนประมาณสามพันคนสิ่งของไม่มีขาดตกบกพร่องเลยนะครับ โดยทานทั้งหมดกันเนี่ยทานนั้นหวานประมาณสี่แสน ได้ลูกได้ลูกบอลสี่บอลระเบิดก็เอผมหวานโปรยไว้เนี่ยผมคิดว่า ผมเป็นเด็กผมไม่เคยได้สิ่งดีๆจากใครเลยวันนี้ผมก็ตั้งใจทำดีสุดๆเลยครับคนรุ่นใหม่ตั้งใจทำความดีมีเสี่ยกุ้งเสี่ยเอเสี่ยดุกอย่างเงี้ยครับเพราะว่าร่วมกันเพราะว่าผมคิดว่าเรือนี่มีความจำเป็นเวลามีผู้ประสบภัยทางน้ำเราต้องไปหาหยิบหายืมเขาพอเราซื้อหม้อไฟแต่ก็ยังขาดเครื่องอยู่นะครับพบกันอีกที ยี่สิบสิงหาหกเจ็ดนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ข่าวไทยไลฟ์ออนไลน์ ข่าวนำสมัย จริงใจ ใกล้ชิด มิตรมวลชน